ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันว่า ย้ายไปอยู่หอพัก ฝันว่าตัวเองเนี่ยย้ายไปอยู่อพาร์ตเมนต์ย้ายไปอยู่หอพัก แปลว่าอะไร ฝันเห็นตัวเองย้ายไปอยู่หอพักย้ายไปอยู่อพาร์ตเมนต์เนี่ยมันแปลว่าอะไร ได้ไพ่ Unity องค์กร Exploration Deserve คุณจะได้มีส่วนร่วมในองค์กรขนาดใหญ่อะ Concurrent แต่ไม่ควรจะไปยุ่งมากจะเดือดร้อน คุณจะได้เพื่อนใหม่ๆอ่ะ เนี่ย Unity อ่ะคุณมีเกณฑ์จะได้เพื่อนใหม่ๆคุณจะได้เพื่อนใหม่ๆเข้ามาเยอะ คุณจะมีความสุข แต่ให้ระวังเนี่ยการถูกทรยศหักหลังถูกนินทา และอาจจะถูก กลั่นแกล้งอะไรแบบนี้ได้ คุณจะมีโอกาสได้เข้าร่วมกับองค์กรขนาดใหญ่ได้ทำงานร่วมกับคนจำนวนมากแต่ให้ระวังเรื่องความอิจฉาริษยาความอิจฉาริษยาและการกลั่นแกล้ง คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้การคุ้มครองอยู่ เหมือนมีคนให้ความสนใจในตัวคุณนะ เพราะว่าคุณเป็นคนสติปัญญาดีเฉลียวฉลาด ในอนาคตเนี่ยคุณจะได้รับคำแนะนำที่ดี ในการเรียนในการงานจะทำให้คุณเนี่ยมีความก้าวหน้าอย่างมากและไพ่ใบนี้นะคะรีวอร์ด มีเกณฑ์ที่จะได้รางวัลด้วยนะ ในอนาคตเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้ ถ้วยรางวัลได้ ประกาศได้ใบเกียรติบัตรได้รับใบเกียรติบัตร ใบเกียรติคุณเหรียญยกย่องเชิดชูเกียรติอาจจะได้รับถ้วยรางวัลได้รับรางวัลผลงานดีเด่นหรือรางวัลอะไรก็ตามเลขนำโชค9229ค่ะ